ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับอ่าวันนี้ก็เอาวาล์วของค่ายจิปาถะตัวใหม่นะครับ คือที่จริงเนี่ย body มันก็เป็น body เก่านะครับ แต่ว่า อ่าทำออกมาเป็นโฉมใหม่เสริมแต่งไอตัวรางอุปกรณ์เสริมตัวนี้เข้ามานะครับ อ่าแล้วก็ทำห้องลมเสริมออกมานะครับ เวลาเราได้ไปเนี่ยก็จะได้ไปแยกไปในลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีรางอุปกรณ์เสริม นะครับ เสียบอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีน็อต น็อตเนี่ยก็จะอยู่ในถุง อ่าอะไหล่นะครับ เวลาเราใส่เนี่ย นะครับ ก็เอาใส่เข้าไปทางจะมีรูใหญ่นะครับกับรูเล็กเพื่อที่จะฝังหัวน็อตเข้าไปนะครับ อ่าก่อนที่จะอันนี้นะครับ คือเวลาเราใส่เนี่ยก็จะ ให้เอา อ่าตัว น้ำมันซิลิโคนเนี่ยฉลุไม่ทั่วเลยนะครับ เพื่อป้องกันพวก อ่าขี้เกลือสนิมเขียวนะครับ อ่ามันเกาะ เพราะว่าถ้ามันเกาะแล้วมันก็จะ ถอดยากนะครับ เวลาเราซ่อมเวลาเรา ซ่อมบำรุงอะไรต่างๆนะครับ ก็หมุนใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะมีอยู่นะครับ จะมีวาล์วคอถังอยู่นะครับ อ่าวาล์วคอถังตัวนี้อยู่ แล้วก็จะมีรู อ่ารูกลมๆตัวนี้นะครับ อ่าเพื่อที่จะให้เราหาแท่งเหล็กหรือว่าอะไรก็ได้นะผมจะใส่ตะปูคอนกรีตตัวนี้นะครับ ใช้เป็นตัว อ่าขันเข้าขันออกนะครับ อ่าเพราะเราหมุนหมุนกับมือเนี่ยมันก็จะติดโอริงนะครับ มันก็จะมี รูตัวเนี้ย นะครับ เราสามารถที่จะ ใส่อันนี้แล้วก็ อ่าขันนะครับ คือ วาล์วตัวนี้นะครับ มีวาล์วกดถังอยู่ใครที่กลัวว่าเออ จะเติมลมยากอะไรนะครับ เวลาก่อนที่เราจะใช้นะครับ ให้เราใส่วาล์วกดถังเข้าไปก่อนนะครับ ใส่วาล์วกดถังแล้วเนี่ย ก่อนที่เราจะใส่ถังนะครับ ก็ให้เรา เติมลมเข้าไปในห้อง อ่าห้องวาล์วห้องเล็กตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ อ่าให้มัน เติมลมง่ายนะครับ เติมลมง่ายแล้วก็เติมลมเร็วนะครับ อ่าก็ได้อยู่ในลักษณะนี้นะครับ วาล์วกดถังเนี่ยนะครับ ก็เราหมุนเข้าไปพอตึงๆมือนะครับ ตึงมือเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็เราเติมลมเข้าไปได้เลยนะครับ อ่าก่อนที่เราจะเติมใส่ถังหรือว่าก่อนที่เราจะใส่เข้าไปในชุดยิงของเราเนี่ย ก็ให้เรา อ่าเติมลมเข้ามายังวาล์วตัวนี้ก่อนนะครับ อ่า ตัวนี้ยังไม่ได้ตั้งแรงดันนะครับ เพราะว่าเดิมๆเนี่ยนะครับ เล็กไอตัวใหม่ๆเนี่ย คือ เขาจะตั้งไว้ที่ สิบ เอ็ม พี เอ นะครับ ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย พี เอส ไอ ถ้าเกิดว่า อ่า ใครต้องการที่จะ มากกว่านั้นเนี่ย ก็ให้หมุน หมุนตัวน็อตตัวเนี้ย น็อตปรับแรงดันเนี่ยนะครับ อ่า ทวนเข็มนาฬิกานะครับ อ่า เดิมๆเนี่ย แรงดันก็จะอยู่ที่ สิบ เอ็ม พี เอ นะครับ เล็กที่เราตั้งไว้นะครับ อ่า เมื่อเติมลมเข้า ตัววาล์วของเราเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ อ่า ก็ให้เรานะครับ ใส่เอาถังเนี่ย ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เอาถังใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็ ให้เอาประแจเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาเพื่อที่จะเปิด อ่า เปิดวาล์วถังตัวนี้นะครับ อ่า ลมก็จะ ไหลเข้าไปยังถังนะ เวลาเราเปิดเนี่ย ให้เปิดหนึ่งรอบ อ่า หนึ่งรอบประแจนะครับ ก็คือเนี่ยนะครับ อย่าพยายามเปิดมากกว่านั้นนะครับ เราจะเปิดน้อยเนี่ย ลมก็อาจจะ ไหลเข้าหรือว่าถ่ายกำลังช้าอีกนะครับ อ่า ก็เติมลมเข้าถังได้เลยนะครับ ลมในห้องเล็กเนี่ยก็จะช้างค้างอยู่แบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็เราก็ใส่เข้าไปในชุดยิงของเราได้เลยนะครับ อ่า หัววาล์วตัวนี้นะครับ เดิมๆเนี่ยมันก็จะเป็นหัววาล์วแบบ อ่า แบบเต็มแบบนี้นะครับ แต่ในตัวเนี้ยลูกค้าสั่ง อ่า สั่งใส่ไปชุดเฟรมของจิปาถะตัวเก่านะครับ ซึ่งมันเป็นห้อง ห้องค้อนสองชั้นอยู่นะครับ ใครที่ต้องการสั่งเนี่ยก็แจ้งได้นะครับ เพื่อที่จะ อ่า ล้างเป็นสองชั้นแบบเนี้ยก็ ใช้ได้เลยนะครับ อ่า แต่ว่าเดิมๆถ้าใครสั่งไปใส่ค่ายอื่นเนี่ยนะครับ ก็ จะเป็นหัววาล์วเต็มแบบนี้เลยนะครับ อ่า ปกติก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ส่วนเวลา อ่า วาล์วของใครมีปัญหาเนี่ยนะครับ สมมติว่าเราใส่ถังอยู่ รู้สึกว่ามันรั่วเนี่ย ก็เราปิดวาล์วกรอถัง หมุนตัวเนี้ยตามเข็มนาฬิกานะครับ อ่า เสร็จแล้วเนี่ย ให้เอาประแจนะครับ คลาย เกจตัวนี้นะครับ เกจที่วัดลมในห้องเล็กนะครับ อ่า เพื่อที่จะถ่ายลม ถ่ายลมในห้องวาล์วออกนะครับ เพื่อที่จะเราจะถอด อ่า ตัวนี้นะครับ ตัวชุดปรับแรงดันนะครับ ก็ใช้คีม พวกคีมถ่างนะครับ อ่า หมุนออกมาได้เลย หรือว่าใครจะทำ ปัจเจสำหรับเฉพาะก็ได้นะครับ อันนั้นก็ตามสะดวกเลยนะครับ อ่า ถอดออกมานะครับ ชุดแหวนนะครับก็ จะเรียงอยู่ในลักษณะ อ่า หงายสองตัวนะครับ หงายสองตัว คว่ำสองตัว แล้วก็หงายสองตัวนะครับ แล้วก็คว่ำสองตัวนะครับ หงายสอง คว่ำสอง แล้วก็หงายสองนะครับ อันนี้ก็คือชุดแหวนนะครับ ด้านในก็จะมี อ่า ตัวลูกสูบนะครับ เดี๋ยวดึงออกมาให้ดูนะครับ อ่า ลูกสูบตัวนี้นะครับ เวลาโอลิงด้านในมีปัญหาเนี่ย มันจะฟ้อง ลมจะฟ้องออกทางรูนี้นะครับ ก็คือจะรั่วมากรั่วน้อยก็ตามนะฮะ ออกทางรูนี้นะครับ ถ้าลมออกทางรูเนี้ย อ่า สันนิษฐานว่าโอลิงสองตัวเนี้ยนะครับ อาจจะมีปัญหานะครับ หรือไม่ก็โอลิงตัวนี้นะครับ มีปัญหาที่มันออกทางรูนี้นั่นก็มี อ่า สองจุด สามจุดนะครับ แล้วก็ที่นมหนูตัวในนะครับ นมหนูตัวด้านในอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มันฟ้องลมออกทาง อ่า รูเล็กๆตัวนั้นนะครับ อ่า นี่ก็คือเป็นนมหนู อ่า รูเล็กแล้วนะครับ อันเนี้ยนะครับ ก็จ่ายลมค่อนข้างนิ่งเลยนะครับ กลุ่มเนี่ยจะก็ไม่ค่อยย้ายตามแรงดันลมในถังเนี่ย หรือว่าจะย้ายก็นิดนึงนะครับ ไม่เยอะนะครับ จ่ายลมไม่กระชากนะครับ อ่า จะเป็นโอริงตัวในเนี้ยนะครับ ตัวที่ว่าอยู่ติดกับรูเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันขาดมีปัญหาลมก็จะออกทางรูนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตัวนี้ขาด อ่า ลมก็จะออกทางเนี้ย ทางรูที่น็อตปรับแรงดันนะครับ แต่ก็ถ้าเกิดว่าลมรั่วออกทางขอบข้างๆนี้นะ ก็เป็นที่โอริงตัวนี้นะครับ แต่ว่าสองตัวเนี้ยไม่ค่อยเสียนะครับ โอริงเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะครับอ่า เวลาเราประกอบเข้าไปก็ ใครจะใส่ลูกสูบไปก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่ไปพร้อมกับไอ้นี่ก็ได้นะครับ ชุดแหวนเนี่ยก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ อ่า เวลาเราใส่นะครับ ตัวปรับแรงดันเนี่ยดูให้ดีนะครับ ตัวที่ไม่มีรูเนี่ยให้เราใส่ฝั่งเนี่ยเข้าไปก่อนนะครับ <laughs> บางท่านว่าปรับแรงดันแล้วลมไม่จ่ายนะครับ อ่า ขันไปขันมาเนี่ย โอ้โห รูจ่ายลมเนี่ยคือเรียบร้อยเลยนะครับ บินหมด บินลมไม่อยู่นะ แต่ว่าเราถอดแล้วมากลับมาใส่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย รูก็เยินหมดแล้วนะครับ อ่าก็จะมีซูเปอร์ลีนอย่าลืมนะครับซูเปอร์ลีนตัวนี้เป็นตัวปิดลมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ปรับผิดแรงดันปรับแรงดันผิดบ่อยๆเนี่ย ตัวนี้เป็นรูนะครับเป็นรอยบุ๋มลึกก็สามารถสลับมาเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนตัวใหม่ก็ได้นะครับ อ่าใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ออกมาประกบกัน นะครับ ก่อนที่เราจะเวลาเราถอดมาซ่อมหรือว่าทำอะไรเนี่ยก่อนที่เราจะใส่กลับเข้าไปเนี่ยก็ให้ชโลมน้ำมันหน่อยนะครับ เพราะว่าลูกสูบตัวนี้เรายิงครั้งหนึ่งเนี่ย อ่าลมเข้าเนี่ยมันก็จะยืดออกนะครับเพื่อที่จะ จ่ายลมเข้ามานะครับ แล้วก็เมื่อลมเต็มตามแรงดันเราต้องการเนี่ยมันก็จะดันชุดแหวนนะครับดันอันเนี้ยไปปิด นะครับยิงครั้งหนึ่งเนี่ยลูกสูบก็มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในห้องวาล์วอะไรเนี่ย ก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับก่อนใส่กลับเข้าไปนะครับดูพวกเศษ ขี้เกลือเศษอลูหรือว่าเศษ อันเนี้ยนะครับก็ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ อ่าแล้วก็ใช้ครีมถ่าง อ่าหมุนเข้าไปตามเดิมนะครับถ้าเกิดว่าใครที่หมุนติดนิดนึงเนี่ยนะครับก็เรา คลายออกแล้วก็หมุนเข้าไปใหม่นะครับ อ่าก็จะมีตัวน็อตปรับแรงดันนะครับ ตัวน็อตปรับแรงดันตัวนี้นะครับให้เรา ขันเข้าไป ให้มัน สุดน็อตเร็วได้นะครับแล้วเราก็ปล่อยลม วาล์วถังวาล์วคอถังมาแล้วค่อยตั้งแรงดันใหม่เอานะครับ เพราะว่าที่ให้ขันเข้าบางครั้งขันออกมาเยอะพอขันออกมาเยอะเนี่ยแรงดัน ที่เราจะเอาเนี่ยมันเกินนะครับพอเกินเนี่ย <laughs> ก็ อ่าทำไม่ถูกวิธีเล็กไหลอีกนะครับเวลาที่จะลดแรงดันบางคนก็ขันอัดเข้าไปเลยนะครับ อ่าซูเปอร์ลีนเนี่ยก็บุ๋มเป็นรอยนะครับ ก็ทำให้เล็กไหลได้ง่ายนะครับก่อนที่จะถ่ายลมเข้ามานะครับ ก็ให้เรา ตรวจเช็คอ่าเกจที่เราคลายออกมาเนี่ยตรวจเช็คจุดต่างๆว่าเราอ่าใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อ่าแล้วก็เปิดวาล์วคอถังมาได้เลยนะครับ หรือว่าใครลมหมดถังเนี่ยปิดวาล์วคอถังตัวนี้ก่อนก็เติมลมเข้าไปนะครับ ก่อนที่ใส่เข้าไปในชุดยิงนะครับเติมลมเข้าไปนะครับ เติมลมเข้าไปเนี่ยก่อนไม่ไม่ต้องปล่อยลมที่สูบก็ได้นะครับเพราะว่าแรงดันเราหมุนเข้าไปสุดแล้วเนี่ย เราหมุนเข้าไปสุดนะครับ แรงดันเนี่ยมันยังไม่ขึ้นนะครับ หรือว่าขึ้นก็ขึ้นน้อยนะครับ ตัวเนี้ยอาจปิดไม่สนิทลมอาจรั่วตรงนี้ได้นะครับก็ให้เรา ใช้ประแจนะครับหมุนคลายออกมาเพื่อจะเพิ่มแรงดัน ขึ้นตามที่เราต้องการนะครับ แล้วตัวเนี้ยก็จะมีแรงดันมากพอที่จะไปปิดอ่า ไอ้ซุปเปอร์ลีนหลอกวาล์วตัวนี้นะครับปิดกับหน้าแปลนของมันนะครับ บางคนเนี่ยแรงดันยังไม่ขึ้นก็บอกเออรั่วทางจุดนี้อีกแล้วนะครับ ไม่รู้จะทำไง อ่า บดแกนบดอะไรไม่หาย ต้องปล่อยแรงดันตัวเนี้ยให้เยอะก่อนนะครับ มันถึงจะปิดสนิทนะครับ อันนี้สมมุติว่ามีลมในถังแล้วนะครับ ก็ให้หมุนประแจตัวเนี้ย ประแจอยู่แบบนี้นะครับ หมุนออกมาหนึ่งรอบนะครับ หนึ่งรอบก็พอนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เติมแรงดัน ไอ้ปรับแรงดันเข้าไปนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูห้องลมตัวนี้ก่อนนะครับ ห้องลมตัวนี้นะครับ ค่อนข้าง <laughs> โตมากนะครับ คือพอการเลยนะครับ ใครที่ขับเบอร์สามหรือว่าขับสลักนะครับ ดูเขาคว้านมานะครับ คือโตมากนะครับ สังเกตตอนที่ผมปล่อยลมเมื่อกี้ก็ได้นะครับ กว่าจะออกหมด อ่า ตัวนี้นะครับ ก่อนที่ว่าอันเนี้ยให้เราใส่น้ำมันไว้ก็ได้นะ เผื่อที่ว่าเวลาเราถอดเช็คถอดอะไรเนี่ย มันจะได้ไม่มีคราบขี้เกลือนะครับ มันจะได้ถอดง่ายๆนะครับ อ่า ใส่น้ำมันซิลิโคนเข้าไปนะครับ ลืมปิดวาล์วคอถังนะครับ อ่า ปิดวาล์วคอถังไว้ก่อน อ่า เนี่ยนะครับ สมมติว่าใครที่สูบเนี่ยนะก็ไม่ต้องปล่อยลมที่ที่สูบนะครับ เวลาจะตั้งแรงดันเนี่ย ก็ให้เราหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็ดูแรงดันได้เลยตัวนี้อยู่ที่ลูกค้าจะเอาที่ สิบสาม เอ็ม พี เอ นะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็ หนึ่ง เอ็ม พี เอ เนี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า พี เอส ไอ นะครับ ส่วนใครที่ไม่มีตารางลมไม่มีอะไรเนี่ย ผมก็จะส่งตารางเทียบลมให้นะครับ มันไม่เหมือนกับ พี เอส ไอ นะครับ เกรดตัวเนี้ยนะครับอ่า เล่นลมนะครับ ที่มี regulator เนี่ย พยายามเปลี่ยนกรองสูบบ่อยๆนะครับ เพื่อลดการเกิดขี้เกลือนะครับ ไปสะสมเข้าไปในห้อง อ่า ในห้องวาล์วห้องเล็กของเรานะครับ อ่า ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะครับ ก็ แอดไลน์มาตามนั้นได้เลยนะครับ อ่า พิมพ์ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ตรงชื่อคลิปนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ย ถ้าเกิดว่า อ่า ใครเห็นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ของผมนะ อาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้นะครับ ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องอันนี้ไปนะ ไม่ต้องทักไปนะครับ ด้านล่างเนี่ยนะครับ โอเค ก็วันนี้เอามาให้ดูประมาณนี้นะครับ ส่วนใครจะสั่ง วาล์วสำหรับต่อเล็กนะครับ ต่อเล็กจีน เล็กมินิ เล็ก อ่า เกลียว เกลียวอะไรนะ หนึ่งสับสองขีดสิบสี่อะไรเนี่ยนะครับ ก็เป็นเกลียวท้ายเล็กจีนนะครับ ก็สามารถสั่งมาได้นะครับตัวนี้นะครับ ก็ห้องลมโตนะครับ เป็นโฉมใหม่แล้วนะครับตัวนี้ ของค่ายจิปาถะเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ใครเยอะก็จะสั่งชุดเฟรมตัว ฟีนิกซ์นะครับ ตัวนั้นก็มีนะครับ ผมทำคลิปไปได้แต่ว่าอยู่อีกเครื่องนึงไม่ได้ลงนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอชุดใหม่นะครับ ก็วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ใครสนใจก็ อ่า ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับ การซ่อมอะไรต่างๆก็คลิปนี้อาจจะเพียงพอแล้วนะครับ บอกนิดนึงนะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าของใครรั่วตรงนี้นะครับ ให้เราถอดควิกตัวนี้ออกมานะครับ ด้านในเนี่ย อ่า ด้านข้างในเนี่ย บางรุ่นเนี่ยก็จะเป็นประแจหกเหลี่ยม หรือว่าบางรุ่นก็เป็นไขควงปากเป็นนะ ให้เราคลายน็อตออกมาก็จะเจอสปริง เจอหัวทองเหลืองนะครับ แล้วก็ด้านบนหัวทองเหลืองก็จะมีโอลิงตัวนี้ โอลิงตัวนั้นขาดที่ทำให้ลมออกมานะครับ เปลี่ยนโอลิงตัวนั้นใหม่ หรือว่าใครจะสั่งเป็นควิกแต่งก็ได้ก็สั่งมาได้นะครับผม แต่ว่าที่ผมไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งจากของพี่หนุ่มให้นะครับ พี่หนุ่มก็ทำอยู่นะครับ ก็ ลมปิดง่ายแล้วก็โอลิงเนี่ยจะไม่ค่อยขาดนะครับ แล้วก็ดีกว่าพวกที่เป็น ซุปเปอร์ลีนนะครับ พวกนั้นเนี่ยพอหลายๆครั้งเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่ปิดที่เดิมเนี่ย มันก็จะรั่วง่ายนะครับ แล้วก็ต้องใช้แรงดันลมที่สูงกว่าที่มันจะปิดสนิทนะครับ แต่ว่าสูตรของพี่หนุ่มที่พี่หนุ่มแกทำอยู่เนี่ย ปิดง่ายแล้วก็ไม่ค่อยขาดนะครับ โอลิงไม่ค่อยขาด แกก็ใช้โอลิงเกรดดีด้วยนะครับ มันก็ไม่ค่อยมีปัญหา อ่า เดิมๆเนี่ยของคนที่ขาดบ่อยบางครั้งเนี่ยลมหมดถัง พอลมหมดถังเนี่ยเราก็เติมอัดทีเดียวเลยนะครับ ลมที่ผ่านปั๊มหรือว่าผ่านสูบเนี่ยนะครับ มันจะร้อนมาก ทำให้โอลิงตัวเนี้ยนะครับ มัน มันร้อนนะครับ มันร้อนแล้วก็จะแฟบง่ายนะครับ ยิ่งบางคนเล่นแรงดัน สามพัน ขึ้นไปเนี่ยนะครับ อ่า ลมที่ว่า จะดันออกมาที่มันดันตัวปิดตัวนี้นะครับ โอลิงก็จะขาดง่าย เพราะโอลิงมันร้อนมากนะครับ ถ้าเราเติมโดยที่ว่าไม่พักเลยนะครับ โอลิงก็จะร้อนมาก มันก็จะขาดง่ายเหมือนกันนะครับ ก็ ค่อยๆเติมก็ได้นะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องรีบอัดจนทีเดียวเลยนะครับ ก็พอตัวนี้รั่วนะครับ พอรั่วแล้วเนี่ยนะครับ บางคนก็คิดไม่ออกอีกนะครับ ว่ามีวาล์วคอถังปล่อยให้รั่วหมดนะครับ ถ้าเกิดว่ารั่วแล้วเนี่ยนะครับ ก่อนที่เราจะปลด อ่า เดนลมที่สูบออกเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่าพอเราเดนลมออกแล้วเนี่ย คือลมมันรั่วออกไม่ ไม่หมดสักทีหนึ่งเนี่ย ก็เราปิดตัวสูบนะครับ ตัวเดนลมที่สูบหรือว่าที่ปั๊มเนี่ยปิดไว้ก่อน แล้วก็มาปิดวาล์วคอถัง ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาถอดซ่อมตัวเนี้ย มันก็จะลมก็จะไม่หมดถังนะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าลมรั่วถังตรงเนี้ย ถ้าเราใช้คีมหรือว่าใครมีสว่านก็หมุนปั่น เขาเรียกว่าบดวาล์วนะครับ แต่เกิดว่า อ่า ไม่หายจริงๆแล้วเนี่ย ปิดวาล์วคอถังนะครับ ปิดวาล์วคอถังเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ คลายลมตัวนี้ออกนะครับ คลายลมตัวนี้ออก แล้วก็หมุนตัวเนี้ย แล้วก็เอาตัว ใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ก่อนใส่ก็ดูด้วยนะครับ หน้าเป็นอะไรมันติด มีอะไรติดอยู่หรือเปล่านะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม ก็มีสมา สมาชิกหลายท่านนะครับ ทักเข้ามาว่าเป็นไงไม่ค่อยลงคลิปเลยนะครับ ก็งานอะไรเนี่ยก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ อาจจะของลูกค้าใหม่เนี่ยอาจจะไม่ได้รับแล้วนะครับ เพราะว่า งานผมค่อนข้างยุ่งนะครับ ทำไม่บ้างก็มีของลูกค้าสายลูกค้าเก่านะครับ ก็มีงานแต่ว่าตอนนี้นานๆทีนะครับ ไม่ ไม่ ไม่เยอะแล้วนะครับ ส่วนพวกอะไรชุดเฟรมอะไรต่างๆเนี่ยก็ยัง อ่า ยังมีเหมือนเดิมนะครับ งานซ่อมงานอะไรก็ มีเข้ามาเรื่อยๆมีตลอดนะครับ ผม รับซ่อมงานให้ลูกค้าให้ตลอดนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้หนีหาย ไม่ได้ให้ลูกค้าอะไรไปซ่อมเองนะครับ ใครที่ไม่สะดวกก็ส่งมาก็ อ่า มีรับซ่อมแล้วก็มี ตัวที่ส่งมาจูนใหม่จูนอะไรเนี่ยนะครับ ก็มีอยู่แต่ว่าอาจจะช้าหน่อยคงช่วงนี้นะครับ อ่า มันติดกับ ช่วงลมแรงบ้างอะไรบ้างช่วงนี้นะครับ ผมก็ญาติไม่สบายนะครับ ก็ต้องไปเฝ้านะครับ ก็เวลาที่จะ ทำเนี่ยอาจจะช้าหน่อยนะครับช่วงนี้ เพราะว่า อ่า มีผู้ป่วยไม่สบายนะครับ ก็ต้องไปเฝ้าต้องไปดูแลนะครับ เสร็จจากนั้นก็ต้องผลัดกันญาติพี่น้องนะครับ ผลัดกัน เข้ามาทำงานบ้านทำสวนทำอะไรอีกนะครับ โอ้ ช่วงนี้ก็ใครที่ส่งงานมายังไม่ได้นะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ช้านะครับ ก็มีความจำเป็นจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าดองงานไว้นะครับ ผมก็ไม่อยากเก็บ ของไว้นะมันเสี่ยงนะครับ ถ้าเกิดว่าอ่ามันว่างมันเลยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะรีบทำให้นะครับ ก็ยังมีของลูกค้า อ่าส่งเข้ามาอยู่นะครับ สามสี่ ชุดนะครับ ก็ยังไม่ ไม่ได้ทำไม่ได้อะไรเลยนะครับ ของของยังไม่แอบอยู่นะไม่ได้ทำนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ใครที่ติดตามรับชมก็ขอบคุณมากนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อตาม ไอ ดี ไลน์ตรง อ่าชื่อคลิปมาได้นะครับ แอดมาได้เลยนะครับผม แต่ว่าแจ้งอย่างหนึ่งก็ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ อ๋อเป็นระบบโอนส่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ